รับซื้อเหรียญห้าบาท พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จะเป็นแบบไหนดูกันในคลิปนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง byaonchannel นะครับ รับซื้อเหรียญแล้วก็พระเครื่องทั่วไปครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญห้าบาท ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ แล้วก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับเหรียญห้าบาทนะครับที่รับซื้ออยู่ตอนนี้นะว่ามีแบบไหนบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ แล้วรู้สึกชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรื่องกันผมจะแจ้งช่องทางการติดต่อไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็เป็น ขึ้นไปบนหน้าจอนะครับสำหรับคนไหนที่มีเหรียญนะครับ หรือมีพระเครื่องอะไรเงี้ยอยากจะส่งรูปมาสอบถามหรือพูดคุยก็ โทรมาก็ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หก นะครับ แล้วก็มี ไอ ดี ไลน์ ให้แอดไลน์นะครับ แล้วก็มี คิว อาร์ Code นะครับ ให้แอดไลน์ส่งรูปมาได้นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มมาที่เรื่องแรกก่อนละกัน เรื่องแรกก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ เวลาที่เพื่อนๆเนี่ยนะครับ สงสัยหรือว่าถามเข้ามาเนี่ยว่าเหรียญแบบนี้รับซื้อไหมเหรียญแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรเงี้ย ผมก็จะมาอัปเดตนะครับ จะมาพูดในคลิปเนี่ยให้เพื่อนๆฟังนะ จะได้ได้ฟังกันทีละหลายๆคนนะครับ เหรียญแรกนะครับ ก็เป็นเหรียญลักษณะแบบนี้นะ นี่นะครับ ที่บางคนเนี่ยนะครับสงสัยนะครับว่าเหรียญแบบนี้มันมีราคาหรือเปล่านะครับ อย่างเงี้ย นะครับ มันจะดูไม่เหมือนเหรียญปกติใช่ไหม นะครับ ถ้าบางคนเนี่ยเพิ่งศึกษาใหม่หรือว่าแบบไม่มีความรู้ด้านนี้เวลาไปเจอเหรียญพวกเนี้ยก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยเหรียญพวกนี้มันแปลกหรือเปล่า มันมีราคาหรือเปล่านะครับ จริงๆเนี่ยเหรียญพวกนี้นะครับ ลักษณะแบบเนี้ย เนี่ยนะครับ เห็นไหมมันจะลักษณะนูนๆอะไรเงี้ย มันจะมีหลายแบบนะครับ แต่นี้ผมยกตัวอย่างมาให้เนี่ยก็แบบประมาณเนี้ยนะครับ ก็เป็นเหรียญที่มันชำรุดนะครับ ไม่ได้มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ แบบนี้ก็คือมีราคาห้าบาทนะครับ หรือว่าบางที่อาจจะไม่มีราคาเลย บางคนก็อาจจะไม่ได้รับเหรียญแบบนี้เลยนะครับ เวลาเราไปซื้อของเนี่ยนะครับ หรือเอาไปฝากธนาคารก็อาจจะเขี่ยออกนะครับ แบบนี้นะ นะครับ นี่ดูนะครับ แบบนี้ไม่ไม่มีราคานะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เหรียญ Error Coin นะครับ ไม่ใช่เหรียญ Error Coin นะ ถ้า Error Coin เนี่ยเขาถึงจะเล่นกันนะครับ แต่อันนี้เป็นเหรียญที่มันชำรุดนะครับ นี่ เนี่ยเหรียญแรกก็เป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนเหรียญข้างๆกันเห็นไหมครับ เหรียญข้างๆกันก็เป็นเหรียญที่ดูเหมือนแบบ มีสีนะครับ มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เห็นปะด้านหลังเป็นสีดำอย่างเงี้ยนะครับ ดูเหมือนมีสองสีอย่างเงี้ยนะครับ เหรียญพวกนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นเหรียญที่มันเกิดจากการเก็บรักษานะ นะครับ โดนความชื้นอะไรเงี้ย ผิวมันเลยเสีย นะครับ นี่ นะครับ หรือไม่ก็แบบเก็บไว้ในเหรียญที่มันอยู่ในแบบท่ออะไรเงี้ยนะครับ อยู่ในน้ำคำอะไรเงี้ย มันก็เป็นลักษณะแบบนี้ได้นะครับ มันเป็นลักษณะแบบนี้ได้นะ มันไม่แปลกนะครับ มันไม่แปลก แล้วมันก็ไม่ได้มีราคาเกินหน้าเหรียญด้วยนะครับ นี่ อันนี้เอามาแบ่งปันความรู้กันก่อนนะนะ สำหรับบางคนที่แบบว่า ยังเพิ่งมาศึกษาใหม่ๆนะครับ ผมก็มาแบ่งปันความรู้ให้ละกันว่าพวกเนี้ยอย่างลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ย สองเหรียญเนี้ยคือมันยังไม่มีราคานะครับ ยังไม่มีราคาเล่นหากันนะ เดี๋ยวเราไปดูเหรียญที่ผมจะรับซื้อวันนี้ละกันนะครับ นี่ เหรียญที่ผมจะรับซื้อวันนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญห้าบาทนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ ห้าร้อยสี่สิบแปดนะ แต่ไม่ใช่เหรียญแบบปกติทั่วไปนะครับ เพราะว่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เนี่ย จะผลิตเยอะมากนะครับ จะผลิตเยอะมากนะนะครับ ที่ผมจะมารับซื้อวันนี้ก็เป็นเหรียญตามรับตามออเดอร์ด้วยนะนะครับ รับจำนวนจำกัดนั่นเองนะครับ ก็เป็นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ เหรียญขวามือนะครับ คือเหรียญที่ผมรับซื้อ เหรียญซ้ายมือคือเหรียญปีสี่แปดเนี่ยแบบปกตินะครับ ซึ่งจะดูแค่จุดเดียวนะครับ ดูตรงใต้คางตรงนี้เท่านั้นนะครับ ใต้คางเท่านั้นนะ ดูตอนนี้อาจจะไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูหลังเหรียญก่อน หลังเหรียญก็เป็นปกติทั่วไปนะครับ เป็นพระเศียรกลับธรรมดาทั่วไปเลยนะครับ สำหรับปีสี่แปดที่ผมรับซื้อเนี่ยนะครับ แต่นะครับต้องดูจุดเดียวนะครับ ต้องมีจุดเดียวเท่านั้นนะ ผมถึงรับซื้อนะครับ ก็คือ ใต้คางนะครับ ใต้คางตรงบริเวณนี้นะ เดี๋ยวผมจะจิ้มให้ดูนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่นะ นี่ นี่ ลักษณะอย่างนี้นะครับ ผมถึงจะซื้อนะ นี่นะครับ เห็นป่ะ อย่างเงี้ยนะครับ จะเป็นคางซ้อนอย่างเงี้ยนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เนี่ย พบเจอเยอะนะครับ พบเจอเยอะ นะครับ เยอะประมาณนึงเลยนะครับ แต่นะครับ เหรียญที่ผมรับซื้อเนี่ยมันต้องชัดนะครับ ชัดแบบนี้ยื่นเยอะๆอย่างนี้นะครับ เพราะว่า มันจะมีเหรียญที่แบบว่ามีแบบจุดตำหนิเล็กๆน้อยๆนะครับ แบบนั้นยังไม่ชัดก็ยังไม่รับนะครับ ต้องแบบอย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ยชัดๆอย่างนี้เลยถึงรับนะครับ เห็นปะ ชัดอย่างนี้เลยเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันจะอาจจะมีซ้อนเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย มีนูนมาเล็กๆน้อยๆนะครับ มันมีหลายแบบนะ ซึ่งนะครับ ซึ่งนะครับ เหรียญพวกเนี้ยที่ผมรับซื้อวันนี้ก็คือเป็นเหรียญที่รับตามออเดอร์นะครับ นี่นะ ส่องให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ นี่ ลักษณะแบบนี้เท่านั้นนะครับ ลักษณะแบบนี้เท่านั้น เดี๋ยวผมลองส่องเหรียญปกติให้ดูนะครับ ลองเทียบให้ดู นะครับ ว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็คือแบบนี้ก็คือแบบนี้ปกติแบบนี้คือไม่รับนะ อันนี้คือไม่รับนะครับ ถ้าเป็นสี่แปดแบบนี้คือไม่รับนะนะครับ และที่ผมรับเนี่ยก็คือรับเฉพาะปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เท่านั้นนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เท่านั้น แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีพบเจอในที่มันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คางซ้อนแบบนี้ชัดๆอย่างเงี้ย ในปีพศอื่นๆนะครับ ก็ส่งรูปมาได้นะ ลองมาเสนอราคาได้นะครับ เออ ลองมาเสนอราคาได้ ถ้าพบเจอในปีอื่นๆนะ นะครับ นอกจากปี สี่แปด นะครับ ลองเสนอราคาได้นะ นะครับ เผื่อว่าอาจจะมีราคารับซื้อนะครับ อาจจะมีราคารับซื้อถ้าราคาไม่ได้สูงมาก นะครับ เหรียญที่ผมรับซื้อวันนี้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญสภาพแบบผ่านการใช้งานนะครับ สภาพแบบโอเคหน่อยก็ตกเหรียญละ สามสิบ บาทนะครับ ถ้าสภาพสวยนะครับ ยู เอ็น ซี หรือสภาพใหม่ๆเลยก็อาจจะ ห้าสิบ บาทนะครับ ราคานะครับขึ้นอยู่ที่สภาพเหรียญเป็นหลักนะนะครับ ราคาขึ้นอยู่ที่สภาพเหรียญเป็นหลักนะครับ แต่หลักๆนะครับ ราคาหลักๆที่รับอยู่ก็ประมาณ สามสิบ บาทนะครับ นี่ลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ นะครับ รับซื้อจำนวนจำกัดนะครับ รับซื้อจำนวนจำกัดนะ ย้ำว่าจำนวนจำกัดนะครับ เพราะว่าเหรียญอย่างเงี้ย ผมก็รับซื้อมาตลอดนะครับ ถ้ามีลูกค้านะครับ ให้หาผมก็ถึงจะมารับซื้อนะนะครับ เป็นเหรียญ Error Coin นะครับ แบบนี้คือเหรียญ Error Coin นะ นะครับ เป็นคางซ้อนแบบนี้เท่านั้นนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ ย้ำเลยนะ นี่นะครับ ต้องเป็นคางซ้อนเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เหรียญปกติทั่วไปนะนะครับ เพราะบางคนชอบดูหน้าปกคลิป แล้วก็มาคิดว่าเป็นเหรียญอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ ไม่ได้ดูเนื้อหาในคลิปให้ละเอียดนะ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยดูฟังคลิปให้มันจบให้เข้าใจนะครับ เพราะว่าผมก็บอกชัดเจนนะครับ ทั้งราคา ทั้งช่องทางทางการติดต่อนะครับ ไม่มีมาหลอกลวงอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็มาอัปเดตเหรียญห้าบาทให้เลยอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ว่าที่ผมรับอยู่เนี่ยก็มีเหรียญอะไรบ้างนะครับ แบบไหนบ้างแล้วกันนะครับ จะได้ทีเดียวไปเลยนะครับห้าบาทที่ตอนนี้ที่ดูแค่พศรับซื้อทันทีนะครับ ก็เป็นเหรียญห้าบาทปีสี่สิบนะครับ แล้วก็เป็นปีสี่หกนะครับ เท่านั้นนะครับ มีสองพศนะครับ สี่สิบกับสี่หกนะครับ แต่สี่สิบเนี่ยมันหายากนะครับ มันหายากมากนะ นะครับ ส่วนใหญ่ที่จะขายกันได้เนี่ย ที่มีส่งมาขายก็เป็นเหรียญปีสี่หกนะครับ นี่เหรียญปีสี่หกนะครับ ทั้งนั้นนะครับ ที่ส่งมาขายผมตอนนี้นะ ก็เป็นแบบดูแค่พศเลยนะครับ ปีสี่หกรับซื้อทันทีเลยนะครับ เหรียญปีสี่หกนะครับ ถ้าสภาพผ่านการใช้งานนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณเหรียญละสองร้อยบาทนะครับ บวกลบนะครับ สองร้อยบาทบวกลบนะ ขึ้นอยู่ที่สภาพความสวยนะครับ ถ้าเป็นเหรียญใหม่ เหรียญ ยู เอ็น ซี ก็ลองคุยราคาอีกทีนึงนะครับ อันนี้ผมบอกราคาให้แบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ แต่ราคาทุกอย่างมันไม่ตายตัวนะ มันจะมีราคาแบบที่ตกลงกันทั้งสองคนน่ะ ตกลงกันได้ก็ซื้อขายกันได้นะครับ เออ นะ ขึ้นอยู่กับการตกลงกันละกันนะครับ แต่ผมบอกราคาให้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ นี่ ส่วนอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่ผมรับซื้อก็เป็นเหรียญห้าบาทที่เป็น Error Coin นะครับ เป็น Error Coin เนี่ย เป็นลักษณะที่แบบที่เขาเล่นหากันอยู่แล้วก็คือพวกเหรียญ พระเศียรขวางอย่างเงี้ยนะครับ พระเศียรเอียง พระเศียรตรงอะไรเงี้ยที่เขารับซื้อกันอยู่แล้วนะสำหรับเหรียญห้าบาท Error Coin นะครับนี่ นะครับ จุดสังเกตนะครับ เหรียญห้าบาทที่เป็นพระเศียรกลับไม่เป็นพระเศียรตรงนะครับ หรือเป็นพระเศียรเอียงเนี่ย เราต้องดูที่ตรงนี้นะครับ เราต้องดูที่ตรงนี้นะ ว่ามีรอยประกบของเหรียญหรือเปล่านะครับ ดูที่ขอบเหรียญเป็นหลักนะครับ ว่ามีรอยประกบเหรียญหรือเปล่า เพราะว่ามันมีเหรียญที่ทำปลอมแปลงขึ้นมาให้มันเป็น เกิดเป็นเหรียญพระเศียรขวางพระเศียรตรงอะไรเงี้ยนะครับ เราต้องดูตรงนี้นะครับ เป็นหลักเลยย้ำเลยนะครับ ย้ำเลยนะครับ เพราะว่ามันมีการปลอมแปลงนะ เราต้องดูข้างๆเนี่ยว่าว่ามันมีรอยประกบของเหรียญหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ต้องดูดีๆนะสำหรับมือใหม่นะครับ อันนี้แนะนำนะต้องส่องให้ชัดเจนนะนะครับ นี่ นะครับ เป็นเหรียญเหรียญนี้มันเป็นเหรียญ พระเศียรขวางนะครับ เห็นไหมนิดๆนะครับ พระเศียรขวางเห็นไหมอย่างเงี้ยมีราคานะครับ มีราคาเล่นหากันแน่นอนนะครับ มีราคาเล่นหากันแน่นอนนะ หลักร้อยจนถึงหลักพันนะครับ ขึ้นอยู่ที่ว่าเป็นเหรียญพระเศียร ขวางหรือพระเศียรตรงอะไรเงี้ยแล้วก็ดูที่พศกับสภาพเหรียญเป็นหลักนะครับถ้าเป็นพศที่มันหายากนะครับอย่างเป็นพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกอย่างเงี้ยนะครับและเป็นพระเศียรขวางด้วยหรือเป็นพระเศียรตรงด้วยเหรียญนั้นหลายพันแน่นอนนะครับเหรียญนั้นราคาหลายบาทแน่นอนนะครับถ้าเป็นในปีสี่หกหรือปีสี่สิบเนี่ยพวกนี้มันเป็นเหรียญที่หายากอยู่แล้วถ้ามีเป็น error coin มาด้วยเนี่ยมันจะแพงกว่าเหรียญทั่วไปแน่นอนนะครับแต่อย่างเงี้ยเป็นปีสี่เจ็ดอย่างเงี้ยราคามันก็อยู่หลักร้อยนะครับราคามันก็อยู่หลักร้อยนะครับนี่ นะครับขึ้นอยู่ที่สภาพเหรียญนะอันนี้ผมบอกแบบชัดเจนเลยนะว่าราคาประมาณไหนนะครับเผื่อบางคนแบบชอบ คิดว่าแบบเฮ้ยเราไปดูตรงนู้นตรงนี้ดูผ่านคลิปนู้นคลิปนี้มาช่องนู้นช่องนี้นะบางคนก็อาจจะได้ข้อมูลมาผิดๆนะครับบางอย่างบางช่องเขาก็ประกาศรับซื้อกัน สองสาม หมื่นเป็นแสนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ลองเช็คดูให้ดีนะครับว่าเขารับซื้อจริงหรือเปล่านะเพราะมันมีหลายกรณีนะครับมันมีทั้งมิจฉาชีพนะครับที่มาหลอกลวงกันอันนี้แจ้งเตือนไว้ด้วยนะต้องระวังนะครับ เอ่อสำหรับเหรียญที่มันแบบประกาศรับซื้อกันแพงๆอะไรเงี้ยเราต้องดูดีๆนะนะครับถ้าเขารับซื้อจริงก็ดีไปนะครับจำไว้อย่างเดียวนะครับถ้าเราจะขายเหรียญให้ใครเนี่ยเราต้องไม่เสียตังค์ให้เขานะครับง่ายๆเลยนี่ขอเตือนด้วยถ้าเราจะขายเหรียญให้ใครเนี่ยเราต้องไม่เสียตังค์ให้เขานะครับเราต้องมีแต่ได้รับตังค์จากเขานะจำไว้เลยนะครับง่ายๆเลยถ้าเขาแบบว่า คุณต้องทำนู่นทำนี่ต้องเสียเงินต้องโอนเงินมาก่อนอะไรเงี้ยอันนั้นคือเราตัดไปได้เลยมิจฉาชีพแน่นอนนะครับ นะครับ ผมก็แนะนำเพื่อนๆประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าผมก็บอกบ่อยมากนะครับว่ามีมิจฉาชีพนะครับแต่คนก็เข้าใจผิดนะครับชอบไปแบบ ชอบคิดว่าเขาซื้อจริงนะครับราคาแพงๆอะไรเงี้ยพอเจอช่องผมผมรับซื้อหลักร้อยหาว่าผมซื้อถูกนะครับอันนี้ผมรับซื้อราคาตามตลาดเลยเพื่อนๆลองไปเช็คราคาดูได้นะครับแต่ผมซื้อผมต้องมีกำไรนะนะครับไม่ใช่ว่าผมซื้อไปแล้วผมขาดทุนผมก็คงไม่ซื้อนะครับอันนี้ต้องเข้าใจตามนี้เลยนะครับไม่ต้องมาดราม่าว่าซื้อถูกกว่าคนนู้นคนนี้นะครับเราเจอใครที่เขาซื้อแพงกว่านะครับเราขายคนนั้นเลยไม่ยากนะครับไม่ยากนะครับเอาง่ายๆเลยแบบนี้ถ้าเจอใครรับซื้อแพงกว่าเราขายที่คนนั้นนะครับง่ายๆเลยโอเคนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับช่องทางการติดต่อก็อยู่บนหน้าจอนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะเหรียญห้าบาทนะครับเดี๋ยวสรุปให้อีกทีนึงสำหรับคนที่แบบชอบกอคลิปมาท้ายๆเหรียญห้าบาทปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดที่ผมรับซื้อวันนี้นะครับก็เป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับแบบนี้เลยย้ำเลยว่าต้องเป็นแบบนี้นะครับเป็นคางซ้อนแบบนี้เท่านั้นนะครับคางซ้อนแบบนี้เท่านั้นถ้าเป็นแบบปกติไม่ได้รับซื้อเลยนะครับถ้าเป็นแบบปกติไม่รับซื้อนะรับซื้อลักษณะนี้เท่านั้นรับซื้อจำนวนจำกัดนะครับย้ำว่ารับซื้อจำนวนจำกัดนะ นะครับรับซื้อตามออเดอร์นะครับ นี่นะถ้ามีก็ส่งรูปมาได้นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้ายังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะขอขอบคุณและสวัสดีครับ